ค่ะ คนนี้เป็นแม่ครัววิ่งหาเสื้อไม่ทันค่ะเพราะกลัวเสื้อเลอะเลยหาไม่ทัน
ไม่เทานี่นั่งได้ไหมคะ
นั่งได้ค่ะนั่งได้ค่ะ น้ำเมาถ่ายรูปหมู่เรียกว่าอะไรนะคะ อ่ะขอเชิญแหกตาสามัคคีค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อน
ครบไหมคะเดี๋ยวค่ะ
ทั้งหมดคนดูเท่าไหร่ฮะกรรมการเท่าไหร่ฮะเนี่ย
กรรมการ70คนที่เหลืออยู่ คือคนขับรถที่มาด้วยกันค่ะ พี่สุดาค่ะเชิญค่ะ คนเชิญพี่สุดาวงศ์สว่างสิริเชิญค่ะ ตกหล่นใครไหมคะเชิญค่ะเชิญพี่สุดาขาเชิญค่ะ
มาทูเหรอฮะ
เชิญค่ะรอสักครู่นะคะ รอสักครู่หนึ่งช่างภาพเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพเรียกว่า แหกตาสามัคคีค่ะ
ไม่ยิงฟันเหรอ
เอาพร้อมค่ะขอเชิญทุกท่านแหกตาสามัคคีค่ะ
ถ่ายได้แล้ว
มายิ้มเลยค่ะ
เร็ว
ใช่ค่ะ
นับด้วยวัยรุ่นปวดเข่าแล้วหมอเดี๋ยวเดิน
โอ้
วัยรุ่นปวดเข่าวัยรุ่นปวดเข่า วัยรุ่นเข่าเสื่อมแล้วค่ะ
กล้องพี่ไหวค่ะ
พี่ไหวเนี่ยไม่ไหวใช่ไหม
ไหวถ่าย
กล้องพี่เอมี่ค่ะ
1 2 3 ไหวมีเฟี้ยวเปล่ามาไหม 1 2 3 ชวนเขาคุยสมัย1 2 3โอเค
โอเคค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะพบกันใหม่ปีหน้าค่ะสวัสดีค่ะ